ฮัลโหลสวัสดี ไม่ต้องแปลกใจนะสีแดงๆคือเป้าเล็งนะ อันนี้ไว้เหมาะสำหรับ Free Fire มากกว่าแต่ก็มาเล่นเกมนี้นะ วันนี้นะเราจะมารีวิวเอเลนนะ เมื่อคลิปก่อนรีวิวซาชาไปแล้วนะ วันนี้มารีวิวเอเลนกัน กล้องใหญ่กว่าเดิมนะ มา ไททันเอเลนร่างไฟนะ เออแล้วเป้าใหญ่ดี เฮ้ย มันไม่ตายว่ะ อีกตัวหนึ่งก็ไม่ตาย อืม ตัวหนึ่งตายยากยาก นะ ไปเลยสองเกียว นะสำหรับเอเลนนะ อันที่ดีที่สุดนะ ผมมองว่า ไม่ใช่ไททัน มันเป็นไททันนะ เพราะมันโหดสุดแล้ว
ไปบ้านมายาย
ไอไททันอะ
อำนาจเจริญ
แต่ <coughs> ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่นะ
มีทุกจังหวัดเลยยาย มีทุกจังหวัดเลย
นะ <coughs> โอ้
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านใครบ้านมันไปก็
ผมว่าซาชาฟันแรงกว่านะ
พวกอสมเขาไปตรวจไปวัด
เอเลนนี่ฟันเบาเบา
ก็พาไปอนามัย
นะ ฟันเบามากเอเลนอะ
ไม่ไม่ไม่อยู่บ้านใครบ้านมัน
เหมือนในเกมนั้นเป๊ะ
อยู่บ้านใครบ้านมันไม่ได้นี่
นะ เดี๋ยวนะ มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่ ไอตัวนี้มันเอาอ่ะกับเอเลน หกคิว ในท่านเหรอ อุ้ยกดเตะไม่โดน เจ็ดคิวแล้ว โอเค ตายแล้วนั่นน่ะ ไม่มีหยุดเวลานับสวยนะ แต่ไททันก็สวยนะครับ นะ โอ้ ไอ้ท่านตรงนี้มันต้องเจอ เอเลน สกาย สกาย มันไม่ตายครับ อันนั้นมันแค่เบาๆ อันนั้นมันแค่เบาๆโอเคผมไปแล้ว ว่ายังไงผมสู้ไม่ไหว เออมาหมดตรงนี้พอดี โคตรหลาดเฮ้ย เดี๋ยวนะมันไม่หลาดแล้วมัน มันโคตรหลาดเลย โคตรฉลาดนะโคตรฉลาด ทางนั้นไม่ต้องเจอสิ่งแน่ ไททันอมตะครับ โดนเอเลนกระทืบไปไม่เป็นอะไรนะ มา คุณจะเอากับผมเลย ฟัน ฟัน ฟันโอฟันโอ จบบริบูรณ์ครับ เป้าใหญ่นี่ก็เล่นยากง่ายนะ เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะนะ อันนี้คือแบบปุ่มปกติแล้วนะอันนี้ผมไปตั้งค่าปุ่มมันปกติแล้วนะ ฟัน ไป ซาชาฆ่าได้เยอะกว่าเอเลนอีก คือซาชามันมี skill ธนูที่โคตรจะอภิมหาจักรอะ โอ้โหไม่ทันนะครับคือมันเร็วอะ เอาง่ายๆคือเอเลนมันเร็วเกิน คือเอเลนเร็วนะครับ นะแต่ไม่เท่ารีไวรีไวเร็วเร็วครับ เร็วโคตรเยอะเลย ว่าเอเลนมันก็ หรือท่านนี้มันก็ต้อง มาแล้ว สิบห้าคิว ตายหมด ดูดิ โห บั๊กมันทำไม่ได้นะเวอร์ชันเนี้ย มันมีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่งแหละนะ บั๊กลอยฟ้าครับ มีโอกาสทำได้แค่ ศูนย์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ คือมันน้อยมาก ไหนวะ ก็เอเลนก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้จะอัดสาม สามคลิปนะ คือมันก็มีเกมที่ผมต้องรีวิวอีกเยอะเลย นะ ทำให้คลิปนี้วันนี้นะ วันนี้ อัดสามแค่ ฮะ จบคลิปครับ บาย